สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะกับส้มและรายการ JC Store รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าสินค้าของรายการ JC Store เป็นน้องใหม่ไฟแรงที่เหล่าสมาชิกของบริษัท JoinAndCoin เนี่ยชอบมากๆ คุณผู้ชมอย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ Star Queen เนี่ยเขามีการแตกลาย Product ออกมาเยอะจริง ๆ แล้ววันนี้ค่ะ แตกลาย Product ออกมาในรูปแบบของครีมบำรุงผิวที่ต้องบอกว่าเป็นส่วนผสมหลักๆนะคะ ที่ครีมเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยคุณผู้ชมขาเลือกนะคะ มาใส่ในครีมกระปุกที่เขาแบบมีขายทั่วไปนะ ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศและวันนี้ค่ะ เป็นรูปแบบที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของ Star Queen นะคะ ที่ผลิตในเป็นครีมบำรุงผิวแบบนี้เนาะเลือกแล้วก็คัดสรรเอาส่วนผสมเนี่ยที่เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมเอามาใส่ในครีมของเขา เราก็เลือกและคัดสรรเป็นแบบส่วนผสมต่างๆ ที่มีความแข็งแรงและมีการคิดค้นและวิจัย เอามาใส่ใน Star Queen Hydra Nourishing Complex นะคะ ที่เหล่าสมาชิกต้องบอกเลยว่า คุณจะได้สินค้าแบบเกรดพรีเมียม แต่ราคาที่เอื้อมถึงแน่นอนจ้าหยิบให้ดูเลยละกันค่ะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมจำเอาไว้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ Star Queen Star Queen วันนี้ผลิตมาแล้วนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวคุณผู้ชมค่ะถ้าเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้จะเป็น Hydra Nourishing Complex นั่นเองค่ะถามว่าเหมาะกับใครบ้างอย่างแรกนะส้มจะบอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนทั้งผู้หญิงและคุณผู้ชาย เพราะว่าส้มว่าเป็นครีมบำรุงผิวที่เป็นจุดเริ่มต้นคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยอย่างส้มเองยกตัวอย่างละกันนะ แต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่ผิวแพ้ง่าย แต่ว่าด้วยเราเนี่ยนะคะ แต่งหน้าบ่อยๆ เหมือนเป็นการสะสมสารเคมีเข้าไปในผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าแต่งหน้าบ่อยๆ ผิวได้รับสารเคมีพอมันแพ้ง่ายปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมมันก็เกิดอาการเห่อแบบที่ส้มเคยเป็นก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณผู้ชมขา Hydra Nourishing Complex เนี่ยจะช่วยนะทำให้ผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และช่วยเติมเต็มน้ำให้กับผิวมันเป็นการล็อกนะคะ น้ำให้มันอยู่บนผิวตลอดทั้งวันคุณผู้ชมขาและสรุปที่คุณผู้ชมได้เนี่ยผิวจะแข็งแรงขึ้นนะคะ หน้าก็จะดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญหน้าจะดูชุ่มชื้นดูมีความ healthy จริง ๆ บอกเลยนะเหล่า MDA เหล่า MDP นะเขาชอบมากเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วพี่ชอบจนแบบอยากจะซื้อเก็บไว้หลายกระปุกมากๆนะคะอ่ะไปทำความรู้จักกันค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นครีมบำรุงผิวนะคุณผู้ชมที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับที่ส้มบอกไงว่า คนที่เป็นผิวแพ้ง่าย สิวอักเสบนะคะ มีผื่นรอยแดงต่างๆ หรือว่าใบหน้าแห้งเป็นขุยอะแต่งหน้าไม่ค่อยติด ผิวหน้าขาดความชุ่มชื้นนะคะ หมองคล้ำคุณผู้ชมค่ะโครงสร้างนะคะสำหรับใครที่มีผิวหน้าแบบนี้คุณผู้ชมบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับ Hydra Nourishing Complex ของ Star Queen ค่ะ เราไปดูส่วนผสมหลักๆกันนะคะอย่างที่บอกว่าเลือกและคัดสรรส่วนผสมหลักๆที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยคุณผู้ชมนำมาใส่ และวันนี้อยู่ในกระปุกนี้ของ Star Queen Hydra Nourishing Complex นะคะ อย่างแรก Biosaccharide นะคะ คือ Biosaccharide คุณผู้ชมค่ะอ่ะเอาใหม่ จริงๆแล้วที่คุณผู้ชมชื่อมันยาวมาก Biosaccharide Gum 2ตัวนี้คุณผู้ชมคือเป็นสารสกัดนะที่มาจากน้ำตาลโมเลกุลเชิงเดี่ยวเขาบอกว่าตัวนี้โด่งดังมากๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะในยุโรปคุณผู้ชมด้วยประสิทธิภาพ ที่ช่วยในการปกป้องผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นส่วนผสมแรกที่มีความสำคัญนะคะของในสูตรไฮดราของ Star Queen และ 2 คุณผู้ชมคะ Hydro Moist Complex นะคะ สารสกัดนี้เป็นสารสกัดมาจากสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะ มาจากน้ำแร่จากใต้ทะเลลึกคุณผู้ชมจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น เติมน้ำให้กับผิว อันนี้เป็น step ที่ 2 ที่คุณจะได้ไปนะคะ จากในสูตรของไฮดราและ 3 ส่วนผสมนี้ Phytosqualene นะคะ ตัวนี้คุณผู้ชมช่วยเติมทั้งวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญที่ผิวหน้าทุกคนมีความต้องการอย่างเช่นใครที่ผิวแพ้ง่ายบางคนเนี่ยอาจจะขาดวิตามิน หรือว่าอาจจะขาดแร่ธาตุต่างๆ เดี๋ยวที่มันอยู่บนผิวตัวนี้จะช่วยเติมเต็มทั้งวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุมอบความชุ่มชื้น และปกป้องความแห้งกร้านนะคะ และความหยาบกร้านบนใบหน้าคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะสุดท้ายก็คือ D-Panthenol นะคะ จะช่วยได้ที่บอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วใช่ไหมคะผิวชุ่มชื้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีความนุ่มนวลน่าสัมผัสคุณผู้ชมเขาจะช่วยนะคะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น และก็น่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นและยังไม่พอลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็รอยแดงต่างๆ หรือว่าพวกการอักเสบจากสิวอย่างเช่นบางคนนะอย่างบ้านเราอากาศมันแรงเนาะแล้วก็โหแดดมันก็แรงมากๆ อย่างบางทีคุณผู้ชมเวลาที่เราตากแดดนานๆเนี่ยผิวของเราก็จะถูก burn ไปหรือบางทีเนี่ยนะคุณผู้ชมนะอาจจะเกิดพวกอาการแดงต่างๆ บนใบหน้าตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมขาจะช่วยทำให้นะคะ ใบหน้านะคะ แล้วก็ผิวหน้าของคุณเนี่ยมีทั้งความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดนะคะ รอยต่างๆ คุณผู้ชมขาที่มันเกิดขึ้นคือสรุปทั้งหมดอะตัวนี้ไฮดราที่บอกไปไงเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เติมน้ำให้กับผิว และก็ทำให้ผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นั่นคือสูตรของตัวนี้บอกเลยน่าใช้จริง ๆ ถามว่าใช้อย่างไรคุณผู้ชม ครีมของ Star Queen นะเป็นส่วนผสมที่โหแต่ละส่วนผสมเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีแล้วเป็นราคาที่เหล่าสมาชิกเอื้อมถึงนะคะ เหมือนเดิมคุณผู้ชมคะเคยใช้ครีมที่เวลาเราทาเราต้องทาทั้งหน้าแล้วก็ลำคอใช่ไหมแต่ส้มจะบอกเลยว่าครีมของเขาเนี่ยนะคะดีมากๆคุณผู้ชม เวลาทานะ กรุณาต้องทาขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอด้วย confirm ใช้อย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง แค่ไม่กี่รอบหรือแค่ไม่กี่ทีก็เห็นผลแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกเช้าและก่อนนอนสำหรับราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิกของ JoinAndCoin ฟังดีๆ 2,190 บาทบอกเลยคุณผู้ชมค่ะราคานี้ยังถูกไปเลยนะ แต่วันนี้เราสมาชิกของ JoinAndCoin ดูในรายการ JC Store ได้ในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,650 บาท และ PV ไปสะสมถึง 415 PV เหล่าสมาชิกขา ไม่ซื้อได้อย่างไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าเรานะคะ มีความแข็งแรงขึ้น มีความชุ่มชื้น ดูมีความสุขภาพดีทั้งผู้หญิงและคุณผู้ชายคุณก็จะมีความมั่นใจ ในการสร้างธุรกิจให้มีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้น ดังนั้นตอนนี้ถ้าสนใจนะไม่ต้องรอแล้วค่ะหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้กดดาวน์โหลดง่าย สั่งซื้อสะดวกสบายจริง ๆ JCM Commerce นะคะ สั่งซื้อเลยค่ะ StarQueen Hydra Nourishing Complex นะคะ หรือมีวางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะ ไปดูสินค้าของเราในรูปแบบเต็ม ๆ ได้ค่ะ ที่ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ JC Store และพนักงานส้มต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า